สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลาย วันนี้เรามาร่วมใจกันอธิษฐานให้ลูกๆของพวกเรากันนะคะ ขอขอบพระคุณหนังสือจาก The Power of Praying Parent จากคุณ Stormy Omadian พลังอธิษฐานของพ่อแม่ บทที่ห้า อธิษฐานเผื่อให้ลูกรับเชื่อ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ขอนำ เอ่ยชื่อลูกของท่าน มาจำเพาะพระพักตร์ของพระองค์ และทูลขอที่พระองค์จะทรงช่วยให้เขาเติบโตขึ้น ที่จะเข้าใจได้ว่า พระองค์ทรงเป็นผู้ใดอย่างแท้จริง ขอทรงเปิดตาใจของเขา และนำเขาให้เข้าใจสัจธรรมเกี่ยวกับพระองค์อย่างถ่องแท้ พระองค์ตรัสในพระวจนะของพระองค์ไว้ว่า คือว่าถ้าท่านจะรับด้วยปากของท่านว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ให้เป็นขึ้นมาจากความตาย ท่านจะรอด ในโรมบทที่สิบข้อเก้า ข้าพระองค์ทูลขอความเชื่ออย่างนี้ให้เกิดขึ้นกับลูกของข้าพระองค์ ขอให้เขาเรียกพระองค์ว่า พระผู้ช่วยให้รอดของเขา ให้เขาเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ขอให้เขาได้รู้จักพระองค์ในทุกด้านของชีวิตของเขา และเลือกที่จะติดตามพระองค์ และเดินในทางของพระองค์เสมอ โปรดช่วยเขาให้เชื่ออย่างหมดใจว่า พระเยซูทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเขา เพื่อเขาจะได้รับชีวิตนิรันดร์และชีวิตที่สมบูรณ์ ขอให้เขาได้เข้าใจถึงการอภัยอย่างหมดจดของพระองค์ เพื่อเขาจะไม่มีชีวิตอยู่ในความรู้สึกผิดและการสาปแช่ง ข้าพระองค์ทูลขอให้เขามีชีวิตที่เกิดผล และรู้จักพระองค์มากขึ้น ขอให้เขารู้ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าอยู่เสมอ มีความเข้าใจฝ่ายวิญญาณ และดำเนินชีวิตเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์ พระองค์ได้ตรัสไว้ในพระวจนะของพระองค์ว่า พระองค์จะทรงเทพระวิญญาณของพระองค์มาเหนือลูกหลานของข้าพระองค์ อิสยาห์บทที่สี่สิบสี่ข้อสาม ข้าพระองค์ทูลขอให้พระองค์ทรงเทพระวิญญาณของพระองค์มาเหนือ เอ่ยชื่อลูกของท่าน ในวันนี้เถิด ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณที่พระองค์ทรงห่วงใย อนาคตนิรันดร์ของเขามาก ยิ่งกว่าที่ข้าพระองค์เป็นห่วงเสียอีก และอนาคตนิรันดร์ของเขาก็มั่นคงปลอดภัยในพระองค์แล้ว โปรดอย่าให้เขามีข้อสงสัย หรือหลงไปจากทางที่พระองค์ทรงวางไว้สำหรับเขาตลอดชั่วชีวิตของเขาเลย ข้าพระองค์อธิษฐานทูลขอในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ เอเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรคุณพ่อคุณแม่และลูกของท่าน